สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำวิธีการติดตั้งแบบง่ายๆ โดยไม่ต่อสายแลน กับตัว Wireless N Wi-Fi Repeater ครั้งแรกเสียบปลั๊กก่อน และในกล่อง มีอะไรบ้าง ในกล่องก็มี คู่มือภาษาไทย ภาษาอังกฤษสายแลน คราวนี้เราก็จะมา ทำการเซตค่ากัน ไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเลือก Wi-Fi Repeater ใน Android ก็เหมือนกัน ใน Android ก็ตั้งค่าอย่างเงี้ย ไปที่การเชื่อมต่อ แล้วก็ไปเลือก Wi-Fi Repeater จากนั้นเราเข้าที่เว็บเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์ของ Apple ก็จะเป็น Safari แต่เว็บเบราว์เซอร์ของ Android ก็จะเป็น Google Chrome หรือ Internet ก็ได้ครับ คราวนี้เราก็ไปพิมพ์ ตรงนี้เลยข้างบนนี้เลย 192.168.10.1 Go จะขึ้นหน้าสีเขียวมา เราก็จะ พิมพ์ user name password จะเป็นตัวเล็กหมดเลย user name admin ตัวเล็ก password ก็ admin ตัวเล็ก กด submit ครับ คราวนี้พอขึ้นหน้านี้เราก็กดไปที่ home page ตัวเล็กๆเนี่ยครับ home page จึง มันก็จะเด้งมาหน้านี้ พอหน้านี้เราก็ไปกด คำว่า repeater พื้นขาวเนี่ยครับ อยู่ข้างล่าง AP mode เข้าที่ repeater จากนี้เราก็ต้องเลือก Wi-Fi ที่เราจะขยายมัน อันนี้ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนชั้น 2 Wi-Fi ผมอยู่ข้างล่างชั้น 1 ห่างกันว่าประมาณ 10 กว่าเมตร ตอนนี้มันขึ้นกี่ขีด 2 ขีด 3 ขีดนิดๆเนี่ยครึ่งหนึ่ง ประมาณ 2 ขีด 3 ขีดอะไรแถวเนี้ย มันใช้ได้ครับ ลองกดไปตัวที่ผมจะเลือก ผมเลือกตัวของบ้านผม ตัวนี้ชึ่ม แล้วคราวนี้มันจะให้ใส่ password ของตัว เราเตอร์ตัวนั้น เพื่อ Copy password เข้าในตัว Wi-Fi Repeater แล้วก็กด ตรง Security Key คือ password ของตัวเราเตอร์นั้น กด Apply อันนี้มันจะคำนวณ เสร็จเรียบร้อยครับ มันก็บอกอะไรมั่ง Wi-Fi Repeater Mode ตอนนี้อยู่ในโหมด Repeater นะ แล้วก็ใช้ เราเตอร์ตัวนี้ ชื่อของมันก็คือ Wi-Fi Repeater ช่องสัญญาณช่องที่ 9 Security Type AP WPA2 PSK คือรหัส 8 ตัว Security Key ก็คือรหัสของ Wi-Fi ตัวนั้นของบ้านผมนี่แหละ คราวนี้เราจะเล่นเน็ตจากตัว Wi-Fi Repeater ก็เข้าที่ตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง ตั้งค่า เลือกอะไรล่ะ ก็ต้องเลือก Wi-Fi Repeater สิ คราวนี้ครั้งแรกมันจะให้ ถาม ว่าใส่รหัสอะไร ทุกๆครั้ง ที่เจอเครื่องใหม่ๆ มันก็จะถามหารหัสเสมอนะครับ ครั้งแรกเครื่องนี้ก็จะถามรหัส จอยเข้าไป ปึ๊บ นี่ หมุนนานอยู่นะ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราก็ต้องมาเข้า เล่นอินเทอร์เน็ตกันดู ต้องเข้าอะไรล่ะ เราก็ต้องเข้า Facebook PP-Link สิครับ ลอง ต้องเราเข้า PP-Link สิครับ จุ่ม มาแล้วใช้งานเน็ตได้แล้ว ครับผม ที่ใช้ได้งานเน็ตได้แล้วนะครับ โอเค ถือว่าผ่านตัวนี้ สวัสดีครับ